สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของโธมัส ปาเตมาฝากกันครับ หลังจากหมดยุคของปาทริค วิเอร่า อาร์เซน่อลก็ขาดมิดฟิลด์ตัวรับที่มีคุณภาพมาเป็นเวลานาน แม้จะมีอเล็กซ์ ซงที่เคยโชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าตา หรือนักเตะในยุคปัจจุบันอย่างกรานิต ชาก้า แต่นั่นก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ทีมต้องการ แม้ในช่วงที่ผ่านมาอาร์เซน่อลจะตกเป็นข่าวกับกองกลางตัวรับหลายรายทั้งเอ็นโกโล กองเต้ อาเดรียน ดาบิโอ หรือคาร์ลอส โซแล แต่สุดท้ายดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้น จนกระทั่งเข้าสู่ฤดูกาลล่าสุด ความพยายามของพวกเขาก็สำเร็จเสียที เมื่อสามารถดึงมิดฟิลด์ชาวกาน่านามว่าโธมัส ปาร์เตเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จ และก่อนที่เขาจะมาถึงวันนี้ได้ ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นครับ โธมัส ปาร์เตเกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ปี 1993 ที่เมืองโกรโบโอดูเมต ประเทศกาน่า ปาเตถือเป็นพี่ชายคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 8 คน เขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในชุมชนสลัม แม้จะมีฐานะที่ยากจน แต่ก็ยังพอมีเรื่องดีอยู่บ้าง เพราะจาขอบพ่อของเขาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลท้องถิ่น ทำให้ปาเตและน้องชายอย่างฟรานเชส ได้ซึมซับการเล่นฟุตบอล และฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัว แม้ฝันของเขาจะดูห่างไกลความเป็นจริง แต่อย่างน้อยโชคก็ยังเข้าข้างเขา ขณะที่ปาเตลงเล่นให้กับทีมโอโดเมตา FC ก็มีแมวมองเข้ามาติดต่อ และต้องการหานักเตะเพื่อจะไปทดสอบฝีเท้าที่สเปน แม้จะยังไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนสำหรับสโมสรที่จะไปทดสอบฝีเท้า แต่เพื่อความฝันและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พ่อของเขาก็ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ ถึงขนาดต้องขายทรัพย์สินที่มีค่าเพื่อใช้จ่ายเป็นค่าเครื่องบิน ค่าวีซ่า โดยมีอนาคตของลูกชายเป็นเดิมพัน ปี 2012 ปาเตในวัย 18 ปี เดินทางมาถึงสเปน ก่อนที่จะใช้เวลาราว 6 เดือน เพื่อตระเวนทดสอบฝีเท้ากับทีมต่างๆ ที่สุดแล้วหยาดเหงื่อของคุณพ่อก็ไม่สูญเปล่า และความพยายามของเขาก็เป็นผล เมื่อเขาได้เข้าทดสอบฝีเท้ากับทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริด และสามารถผ่านการทดสอบได้ในเวลาต่อมา เขาใช้เวลาไม่นาน แต่เต้าจากทีมชุด U19 ขึ้นสู่ทีมชุดสำรอง และพัฒนาฝีเท้าจนถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2013 แต่กับทีมชุดใหญ่ฝีเท้าของเขายังไม่น่าพอใจมากนัก ทำให้เจ้าตัวถูกปล่อยไปหาประสบการณ์กับเรอัลมาโยกาในฤดูกาล 2013-2014 และในฤดูกาลต่อมาเขาจะถูกอัลเมเรียยืมตัวไปใช้งาน และมีโอกาสได้ลงเล่นในศึกโคปาเดเรรวมกับแข้งจากเมืองไทยอย่างธีรศิลป์แดงดาอีกด้วย ปาเต้ทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับ เขาทำไปได้ 4 ประตูจากการลงสนาม 31 นัด ทำให้ในฤดูกาล 2015-2016 เขาจะถูกเรียกตัวกลับมาที่แอตเลติโกมาดริด ก่อนจะกลายเป็นแข้งตัวหลักของทีมมาตลอด 5 ฤดูกาล ปาเต้เป็นมิดฟิลด์เชิงรับที่สกัดบอลได้อย่างหนักหน่วงและแม่นยำ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและดักทางบอลได้ดี แม้การผ่านบอลจะไม่ใช่จุดเด่นของเขา แต่มันก็ถูกทดแทนโดยลูกยิงไกลจากแถว 2 ที่หวังผลได้ และหลังจากที่เบิกสกอร์ให้กับทีมได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2016-2017 เขาก็ได้รับความไว้วางใจจากเดียโก้ ซิเมโอเน่ตลอดมา แถมในฤดูกาลดังกล่าว เขายังเป็นส่วนหนึ่งในการพาทัพตราหมีคว้ารองแชมป์ทั่วยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้อีกด้วย ฤดูกาล 2017-2018 เขามีส่วนพาแอตเลติโกมาดริดจบในอันดับที่ 2 ของลีก และมีคะแนนเหนือกว่าเรอัลมาดริด ก่อนที่ในช่วงท้ายฤดูกาลเขาคือจิ๊กซอว์คนสำคัญที่พาทัพตราหมีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกและถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และนั่นก็เป็นสิ่งที่การันตีผลงานของเขาได้เป็นอย่างดี และเขาน่าจะเป็นคำตอบที่อาร์เซนอลต้องการ ปาเต้ตกลงย้ายมาร่วมทีมดังแห่งลอนดอนด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ และหวังจะทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อพาอาร์เซนอลกลับมาประสบความสำเร็จให้ได้อีกครั้ง ขณะที่ในระดับทีมชาติ ปาเต้มีมิกาเอล เอสเซียง รุ่นพี่ในทีมชาติกาน่าเป็นไอดอล แม้ทั้งคู่จะยังไม่เคยลงสนามร่วมกัน แต่ปาเต้ก็เคยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของกาน่าได้ถึง 2 สมัย เช่นเดียวกับที่เอสเซียงเคยทำได้ในอดีต โดยปาเต้ลงเล่นให้กับทีมชาติกาน่าชุดใหญ่ไปแล้วถึง 27 นัด ทำไปได้ 10 ประตู และไม่แน่ว่าทันทีที่เขาได้ลงบัญชาเกมให้กับอาร์เซนอล หากเขาได้รับฉายาจากแฟนๆว่าเป็นนิวเอสเซียง ก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกแต่อย่างใด